ทราบครับ คู่แรกในวันนี้ครับใครจะได้เข้าไป ถึงในรอบชิงชนะเลิศครับ สำหรับทางตำรวจครับในวันนี้มาในชุดสีขาวครับแล้วก็ทางสภ.มาในชุดสีเหลือง ถ่ายรูปร่วมกันก่อนครับเรามาดูกันว่าใครจะได้เป็นผู้เริ่มเตะด้านขวาครับ อีกครั้งหนึ่งต่อครั้งนี้ เอาครับ หาบอลขึ้นมาแล้วตอนนี้ ตองเลครับมองครับมองจิมมี่ครับลูกนี้ปาดมาลูกนี้โอ้โห แม่ ยังเข้ามือผู้รักษาประตูครับดาบใหญ่ครับเจ้าเบสรับบอลมาลูกนี้ไปที่ดีเจวิวแล้วดีเจวิวหายออกมาทางขวาไปที่ภูมิกับกองครับภูมิกับกองรับบอลมาลูกนี้ภูมิกับกอง โยนเข้ามาลูกนี้ บอลโอ้โหติดเอ้าโอ้โห แม่ โอ้โหพลาดนะครับผู้รักษาประตูทางกจวครับโอ้โหแต่กลายเป็นว่า เก็บลูกส้มหล่นไม่ได้ครับจ่าตั้มครับโอ้โหลูกนี้ครับน่าเสียดายจริงครับ บอลกลับไปที่ผู้กับเพิง ไปที่สวัสดิ์กิษณะ กลับที่สวัสดิ์เอยกออกมาทางซ้ายจิมมี่รับบอลมากลับไปที่ดาบป๊อกดาบป๊อกยกแล้วลูกนี้ทางขวาเอาแล้วครับไปแล้วครับลูกนี้พี่นัทโอ้ เอาแล้ว แม่เจ้าจอร์จไปที่โอ้โหกรรมการควักมาแล้วลูกนี้ครับ เป็นใบแดงครับโอ้โห professional foul ลูกนี้ครับคนสุดท้ายครับลูกนี้ โหเจ้าจอร์จนะครับไปดึงมือของทางเจ้าวิรัตนะครับลูกนี้ครับกลายเป็น ใบแดงทันทีเลยครับ โอ้โหเจ้าจอร์จ มันไม่มีทางเลือกครับเจ้าวิรัตมันหลุดไปแล้วครับลูกนี้ ไปคว้ามือแล้วเจ้าจอร์จลูกนี้กลายเป็นใบแดงทันทีครับลูกนี้ครับ สี่ครับตั้งแพงสี่คน ครับดาบใหญ่ครับ เซฟไม่ได้ครับลูกนี้ครับเข้าซองเลยครับ เอาละตอนนี้ครับทาง ภูธรจังหวัดครับตอนนี้ได้เปรียบตัวผู้เล่นแล้วครับตอนนี้ทำยังไงครับตอนนี้ครับทางแหลมสิงห์ครับ วัดเอ มองเข้าไปแล้วให้นวายคืนหน้าไปครับนวายจอแล้วลูกนี้มันจับยาวไปอีกครับคืนหลังกลับมาลองยิงลูกนี้โอ้ แม่ออกข้างไปก็กองเลยครับโอ้โหลูกนี้ครับ ไม่เข้ากรอบครับ ครับจะต้อมทุ่มมาให้เจ้าเบส ไปที่เดจิวิว ดีเจวิวคืนหลังมาให้นัตตี้นัตตี้จับบอลมาแทงไปที่ตรงกลางให้พิทวิทย์พิทวิทย์จับไม่ยังได้อยู่ครับทางเจ้าจ่าตั้มจ่าตั้มมาบอลขึ้นไปวิจ่าตั้มเห็นทางซ้ายแล้วลูกนี้ตาตาเติมไปแล้วจ่าตั้มลองยิงดูลูกนี้เอาเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห จ่าตั้มมาบอลขึ้นไปลูกนี้จ่าตั้ม เห็นทางซ้ายแล้วลูกนี้ตาตาเติมไปแล้วจ่าตั้มลองยิงดูลูกนี้ เอาเข้าไปเลยครับลูกนี้โอ้โห โอ้ แหลมสิงห์ครับสภ.แหลมสิงห์ครับออกนำทางภูธรจังหวัดครับ1-0ครับ ครับทางภูธรจังหวัดครับเข้าไปลุ้น ฟรีคิกครับ จะได้เปิดลูกนี้เข้าไปลุ้นทำประตูครับโดยดาบป๊อกครับ ดาบป๊อกโยนเข้าไปลูกนี้เสาแรกเอาไปเลยครับโอ้ โยนเข้าไปลูกนี้เสาแรกเอา ไปเลยครับโอ้ โหทางผู้เราตัวทางแหลมสิงห์ครับปล่อยลูกนี้พลาดไปครับลูกนี้ทางดาบป๊อกครับ แม่ตีเสมอทันทีเลยครับหลังจากที่โดนเข้าไปครับ เป็น1-1ครับโอ้โหกลับมา เริ่มกันใหม่ครับตอนนี้ครับ ตรงกลางแล้วย้อนกลับไปที่สวัสเอสวัสเอทำไงสวัสเอย้อนกลับมาที่ดับป๊อกดับป๊อกจับบอลลูกนี้ลองเทลูกนี้ติดบล็อกครับบอลเอาแคนนอนมาลูกนี้บอลโอ้โห ฟาวครับทางภจวครับทางแหลมสิงห์ได้ครับ
คือลงรอบสองได้ไงก็ตาม
เจ้าเบสยิงลูกนี้ออกข้างไปนะครับลูกนี้ แหลมสิงห์ได้ตั้งเตะลูกนี้ครับมาที่นัตตี้ ถ่ายมาให้เจ้าต้อม เจ้าต้อมทำยังไงไปที่สวัสโจ โยแตะตรงนี้สั้นไปนิดนึงครับสวัสป๊อกสวัสเอครับตัดไปได้ครับ
โน่นตัวหลังไอ้ก้อนนู่น
แทงไปให้มันสั้นไปนิดนึงครับโอ้โห
สุดยอด
เกิดอะไรขึ้นครับ
แฮนด์บอล ไอ้ก้อนยกโดนมือ
แฮนด์บอลครับโอ้โห เจ้าเบส แฮนด์บอลใครอะ
ไอ้นั่นแหละไอ้คนที่เท้าเข่าอ่ะไอ้ก๊อตยกขึ้นมาแล้วมือ
ไอเบสเหรอ จำไอ้ก๊อตไม่ได้เฮ้ยมันนอกเขตโทษปะ
นายกรรมการชี้มา
เอาแล้วเป็นโอกาส ทำประตูขึ้นนำของทางภจวครับโดยดาบป๊อกครับลูกนี้ครับ
จังหวะที่ควรจะยิงแต่ยิงไม่ได้
จะยิงลูกที่ 2ของตัวเองได้หรือเปล่าครับลูกนี้ดาบป๊อก
มันเลยยกบอลพอยกบอลขึ้นบอลเสร็จโดนมือ
ไอเบสใช่ไหม ไอเบสเบอร์29
ปกติมันต้องยิงไงไอ้ก๊อตมันเจ็บขายิงไม่ได้มันเลยแตะขึ้นมาเหี้ยพอบอลช้อนมา
บอลมันแคนนอนเหรอ
ขนอนขึ้นมาโดนมือ
ครับกรรมการให้สัญญาแล้ว ดาบป๊อกกับดาบใหญ่ ป๊อกยิงลูกนี้โก
เขากรอบแล้ว
ดาบป๊อกกับดาบใหญ่ ป๊อกยิงลูกนี้โก
เอากรอบแล้ว
เป็นภ.จว.ครับออกขึ้นนำทางสภ.แหลมสิงห์เป็น2-1ครับลูกนี้ครับ
เวลายังหมดเวลายัง
34
เจ้าเบสจะทำยังไงจะลองยิงหรือเปิดครับลูกนี้ มีโอกาสแก้ตัวให้ตัวเองได้หรือไม่ครับเจ้าเบสลองสับมาลูกนี้โอ้โหบอลมันผ่านประตูไปหมดเลยครับโอ้โห นั่นเลยไปถึงจ่าตั้มแล้วไม่มีโอกาสได้แหย่เท้าเข้าไปครับที่ทางกลางประตูนะครับเอาตัวสกัดออกมาบอลเข้าไปทางที่ทางสวัสโจครับสวัสโจ กลับขึ้นมาให้เจ้าเบสเจ้าเบสล็อกไปแล้วลูกนี้เจ้าเบสลุกเข้าไปเลย ยังไงครับเนี่ยกรรมการให้ลุกขึ้นครับ เอาลูกนี้ทาง เอาตัวได้โต้กลับยาวครับลูกนี้